สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องฟรีฟรีมีตัง by แอดเหรียญสลึงนะคะ ขอบคุณสมาชิกทั้งเก่าและใหม่ที่เข้ามาติดตามช่องกันค่ะ คลิปนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาในสูตร หลักสิบบนกันค่ะ สูตรนี้เดินยาวค่ะเดินมาสิบแปดงวดติดมา วันนี้เราจะคำนวณย้อนหลังไปสี่งวดนะคะ เราไปดูการคำนวณกันเลยค่ะ สูตรของหลักสิบบนเราจะใช้หลักแสนสองครั้ง หลักพันสองครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้ง หลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง หลักสิบเลขท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกสองคงที่นะคะ แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสอง เป็นสิบแปด สิบแปดบวกสองเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกห้าเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสองคงที่เป็นยี่สิบเจ็ดใส่เจ็ดค่ะเจ็ดเดินหน้าไปทีละแต้มให้ได้ห้าตัวนะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง งวดต่อมา เลขท้ายสามตัวของ สลากกินแบ่งรัฐบาลออกสี่เจ็ดสอง สองเจ็ดศูนย์ ออกสองเจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดเข้าไปที่หลักสิบบนค่ะ เจ็ดเข้าไปที่หลักสิบบน มาร์กไว้ก่อนค่ะ งวดต่อมาค่ะงวดต่อมาเราคำนวณ สี่บวกสี่ เป็นแปด แปดบวก สองคน สองบวกกันสองครั้งนะคะเป็นสี่ แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกเจ็ด เป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกศูนย์ได้สิบเก้า สิบเก้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสองคงที่เป็นยี่สิบแปดใส่แปดค่ะเดินหน้าทีละแต้มแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง งวดนี้ ปรากฏว่า ออกหวยออกเจ็ดแปดเจ็ด แปดเข้าไปที่หลักสิบบนนะคะ ของเราได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง แปดเข้าไปที่หลักสิบบน มาดูการคำนวณต่อไปค่ะ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกศูนย์ก็ได้สอง สองบวกแปดเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามคงบวกสองคงที่ เป็นยี่สิบห้า ใส่ห้า เดินหน้าทีละแต้ม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า งวดต่อมาออกสองเจ็ดสอง เจ็ดเข้าไปที่หลักสิบบนค่ะ เจ็ดของเราเข้าไปที่หลักสิบบนนะคะ งวดต่อมา ห้าศูนย์หนึ่งสองเจ็ดสอง ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งบวกกันสองครั้งเป็นสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสองเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสองเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสองคงที่เป็นยี่สิบห้า ใส่ห้าค่ะ เลื่อนกล้องก่อนแป๊บหนึ่ง เป็นยี่สิบห้าเนาะ ยี่สิบห้าเดินหน้าทีละแต้ม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า งวดต่อมาออกห้าเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดเก้า เข้าเจ็ดที่หลักสิบบนนะคะ เจ็ดเข้าที่หลักสิบเรามาดูการคำนวณของงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กันค่ะ หลักแสนบวกกันสองครั้ง หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกหลักพันบวกกันสองครั้งนะคะ สี่บวกสอง สี่บวกสี่เป็นแปด สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกเจ็ดเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเก้าเป็นสามสิบหก สามสิบหกบวกเจ็ด เป็นสี่สิบสาม สี่สิบสามบวกสองคงที่เป็นสี่สิบห้า ใส่ห้า เดินหน้าทีละแต้มไปค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เราจะได้หลักสิบบน ประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะได้หลักสิบบน ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ เราก็รอติดตามชมว่า จะมาตามสูตรของเราไหม สำหรับ คลิปนี้เราคำนวณหลักสิบบน เดี๋ยวคลิปหน้าแอดจะลงหลักหน่วยบนให้นะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัย สวัสดีค่ะ